หืม ฟอง ไม่รู้ปลาอะไรนะครับขึ้นไกลๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นกระด้งเลยนุ่น ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมเห็นนะครับ นี่หากินอยู่ใกล้ๆตะลิงนี่ครับผม มีนาเข้ามา หาปลาไม่รู้ว่าลงขายหรือไงนะครับข้างหน้าโน่น เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันครับ ครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามหมายทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มานั่งตกปลา ใหม่เดิมๆครับมาวันที่สามละหมายนี้ ก็พอมีแต้มมีตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ก็วันนี้ตะปองก็ได้ตีหน้าดินไปหลังเดียวนะครับก็จะเป็นตกสปิวแล้วก็ชิงหลิวครับ เหยื่อก็เป็นลำเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าโมงเกือบครึ่งละ มาสายน้อยครับไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับก่อนจะมืดครับผมไปไม้แรกลงไปเลยแต่ตีหน้าดินไปแล้วนะครับ เปิดคลิปก็ตีเลย ไปลุ้นกันครับผม สปิวลงก่อนเลยครับลงต่อเนื่องเลยชึบ ไม่ไกลครับเอาลงใกล้ๆนี่พอ ระดับน้ำใกล้ๆนี่ก็ยังลึกอยู่นะครับ ลงปุ๊บเหมือนทุ่นมีอาการเลยนะครับผมเหมือนปลาเข้ามาเลย พอมาถึงตะปองได้อ่อยเหยื่อไว้แล้วครับ เหมือนยกทุ่นลอยไว้เลยนะครับผม ทันไม่ทันยังไงเดี๋ยว เหลือหลิวอย่างเดียวก็พอ สปิวลงแล้วก็ตามด้วยหลิวครับผม จะได้จะโดนกันกี่โมงนะครับเอ้า ลงแล้วไปลงอยู่ในท่าแปลกๆอีกแล้วครับ สปิวนั่นก็ปลาวนเลยนะครับผม วนมาสองอันเลย เอาแล้วครับ โอ้ พาจมวัดไม่ติดครับ เอาละครับสิงหลิวเอาอีกแล้วครับสิงหลิวเอาอีกแล้วครับ สปิวยังปั้นเหยื่อคาอยู่เลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยกยกถอนดึง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันทำไม เฮ้ยโดนเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อปลาหมอ ปลาหมอสนีอีกแล้วตัวแรกมาแล้วครับผมอ้าวหมานหมานตัวแรกแหกหมานครับ ปลาหมอสางเหยียบซะมั้ง ตัวแบนกลมๆสปิวโดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ยทุนหายแบบไม่รู้ตัวโอ้โห ตะเพียนเลยครับ หน้าดินก็เหมือนมีดึงนะครับ แต่ดึงเบาๆถ้าจะเป็นตะเพียนแบบเมื่อวานอีกแล้วมั้งเนี่ย ตกอันเดียวก็ทำไมไม่ทัน กินดีครับผม เดี๋ยวผมว่าจะวัดดูหน้าดินดีกว่า แปลกๆแปลกๆก็วัดทรงเลย เบาๆนั่นไง เป็นขนมปังเกี๊ยวเบ็ดตรงปลายนะครับอ่ะจะใส่ไป ตะปองว่าเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับเบ็ดสองหลังมันวุ่นวายครับก็ เปลี่ยนเหยื่อหน้าดินก็ นั่งตกสิ่งเลี้ยวดีกว่า ง่ายดีสปิวมันวุ่นวายครับ <laughs> ปลาก็ถือว่าเข้าดีนะครับ มันมีกิ่งโยคาหรืออะไรลากอะไรสักอย่างตรงนั้นนะ โยนก็แม่นเหลือเกิน เอาละครับ ปลามาลากแล้วครับ ห้าโมงครึ่งนี่ก็ยังร้อนอยู่นะครับผม ครึ่งกว่าไปละ จะสี่สิบไปแค่ เวลาเดินไวครับ ของแปลกๆ โอ้โห ขนมปังเป็นเป้านะครับนี่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนนี่เป็นลำครับ ลงเลย กระชากปุ๊บเหยื่อหมดปั๊บทุกทีครับ ไงดึงอีกแล้ว ลงไปปุ๊บนะครับ นานกินแล้วก็ ลงสองหลังเลย กลัวอะไร เบ็ดเราเตรียมมาพร้อมนะครับวันนี้ เหยื่อหมดโอ้ เหมือนมันอมนะครับเฮ้ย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 อันข้างนี่เอา ลงไม้เอาเลย เมื่อกี้ ตะปองนึกว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อเฉยๆปลาดึงต้านมือซะงั้นนะครับไม่ได้วัด เอาเอาเอาสปิวมีอาการ นั่นไง ดึงทอนดึงทอนนะครับ เอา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 หลิวเข้าแล้วครับ หลิวเข้าแล้ว ซ้ายมือครับ อืมโดน ไง นี่ไง มาอีกหนึ่งครับผม ยามเย็นเย็น ขนมปังเป็นเป้านี่ได้เรื่องเลยนะครับปลาตะเพียน <laughs> อ่า โอ้โห ไซส์นี้เอง วัดวืดไปตั้งหลายทีนะครับ ไปลงครับผม โชว์ ขึ้นข้างทุนอีกแล้ว ยกครับ โอ้โห ไปส่งไปสำรวจ อีก หมายเดิมที่เดิม จุดเดิม แล้ว โอ้โห คืออะไรวะนะ โดนครับผม นี่ไง ดึงค่อยๆนะครับ เอาอยู่ <laughs> ดึงแรงเอาไม่อยู่ เก็บครับผม ไป ครับ แล้ว โอ้ย อะไรกันนะ อะไรกันแล้วนะเออ เข้าแบบนี้ถ้าจะยกกินเหยื่อหมดซะแล้วมั้งอุ้ย โอ้ย น้ำห่างไปนู่น แสดงว่าว่ายเข้ามา ทางซ้ายมือนะครับ กินลำเรา <laughs> หอมแน่ๆ ยั่วยวนใจ สปิวเดี๋ยวคำโตๆหน่อย โยนไปบนปลาขึ้นนั่นแหละ ไงก็จมนะครับ ไม่ได้ปรับระดับทุ่น ดูสายเป็นลักแล้วกัน ยก ยกกันฮะ <laughs> ฮิว ตะเพียนน้อยครับผม เอาเก็บ ไปอีกหนึ่งไม้ ก็จะเย็นจะมืดแล้วนะครับ จะเย็นย่ำค่ำลงไปเรื่อยๆแล้ว อ่ะยังไงก็จะ เริ่มทยอยเก็บมั่งนะครับผม หมายสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเก็บของกลับบ้านกัน ไปลง ครับผม วันนี้ก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับอุ้ย เก็บก่อนก่อนนะครับผม ก็มานั่งอยู่จุดเดิมนะครับ พอม่านตัวอยู่เหมือนกันครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันเลยครับ พอได้ครับไปผสมก็เมื่อวานนี่พอได้ตัวได้ กับข้าวสักมือนึงใหญ่ๆแหละ ว่าจะทอดรวมกันแล้วก็เอาทำชูชีนะครับผม อ้าวเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น เหยื่อลำเหมือนเดิมครับ ยังไง ก็ต้องขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมตะปองจนถึงณเวลานี้นะครับผม ยังไงแล้วก็ทักทายมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลำลาครับผม หน้าดินไม่มานะครับวันนี้วันหน้าดินแห้วไปครับผมสวัสดีครับ